สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สินซิตี้
ครับ อันนี้เป็น FC เลยนี่เนาะ
ซิตี้
FC แล้ว
จะทำนะปังนะจ๊ะ
สามารถตลาดอีสานหรือว่าตลาดลาวนี่ผ่านบ่ได้แล้วพี่น้อง ฮะ อ๋อคนเยอะพี่น้อง
คนหลาย
หลังปีใหม่เป็นอาทิตย์ที่2พี่น้องอาทิตย์ที่11มกราคมพี่น้องอ๋อ คนเยอะมาก
เลยครับ
เยอะมาก มาแวะมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเอ้ย
สินจ้ะ
มามามาพี่น้องมา
มาแล้วเสียงแซวๆมาถามค่ะ
เลือกได้ชิมได้ ย่างกายมากกับรูปๆกินโลดบักกะทันปลอดสารพิษ บักกะทันบ้านเฮาไหม
10 บาทจ้าผักบ้านๆเขา10 บาทค่ะ เอาหัวบอก
กำลังเดินไปตลาดพี่น้อง เดินไปตลาดยามเช้า เช้าวันอาทิตย์ หนาววะ FC เขียว <laughs> ยายชูกระดาว ปานอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่กรุงเทพกันแล้วเนาะ หนาวแห้ง หนาวพี่น้องหนาว พากันเดินไปตลาดยามเช้าๆอยู่ที่กรุงเทพมหานครคือเก่า ว่าหมู่เฮาสิได้ยังมื้อนี้ว่าสิได้ยังแน่ ตามไปพี่น้อง สิไปตลาดลาวบางบอนหรือไปตลาดเอกชัย
น้อยเดียว
ไปสองตลาดเลยบ่ยายชุ ไปตลาดลาวหรือตลาด
ไปทั้งสองและขอย
พังเอกชัยพังไหนก็ไปเนาะตลาดลาวก็ไปเนาะ
ไปซื้อบักเขือเทศใหญ่ดิ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้ยังแน่
ทำสิค่ายนะมันหนัก
ไปนำกัน ตัดภาพมาที่ตลาดเลยพี่น้อง ตอนนี้ FC เขียวก็ชื่อไข่เข่า มันใช่ว่าไข่เข่าบ่จักว่าไข่ไก่
ไข่ขาว
ไข่ไก่เนาะ ไม่ใช่ไข่เข่านะไข่ไก่ เอากี่บาทอยู่ไข่เขียว
เอา25 บาท
25 บาท
เอาตรงแกะ
ไปคอยเดินก่อนเด้อ ตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาดลาวแล้วพี่น้อง มาเบิ่งอาหารบ้านเฮา หลังปีใหม่เป็นอาทิตย์ที่2ที่มาเดินตลาด ลาว บางบอนพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่11มกราคม 2569เดินตลาดนำกันพี่น้อง เอาอะไรยายสุ สวัสดีและสบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนา พาเลาะคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พาพี่น้องมาเลาะที่ตลาดลาว บางบอน
เอ็นแก้วเขา
ฮะ
เอ็นแก้วนี่
เอ็นแก้ว เอ็นงัวนะเฮ้ย
จ้า เอ็นงัวจ้า
อันนี้หมากแตง
ส้มปลาตองลูก
โอ้ หมากแตง
10 บาทเลยมา
เอ็นงัว เอ็นงัว เอ็นแก้ว เอาไปทำยังไงกิน
จ้า
เอาไปสุปไปนะได้บ่ ไปก้อยได้บ่
ได้ค่ะ
เนาะ
ต้ม
เอามาใส่ตู้เย็นไว้ก้อยทีละหน่อยก็ได้ เดินเดินเบิ่งก่อน อ๋อ หมากม่วง หมากม่วง ผักกะเดา หมากม่วง ผักกะเดา ป๊าดโธ่ ช่วงนี้มีหมากกะทันพี่น้อง ช่วงนี้มีหมากกะตอกกะทัน กะทันเยอะ ไก่บ้าน กะปู หอยขัว หมากม่วง เห็ด กะทัน
ได้เมียใหม่
ใช้ FC เขียวเด้ รอ FC เขียวก่อน ตอนนี้เขาเข้ามาที่หม่องขายเป็ดขายไก่ กลับมาคึกคักอีกแล้วพี่น้อง ตลาดลาวบางบอน คึกคักคือเก่าพี่น้อง หลังที่คนไปเที่ยวปีใหม่ หลังที่คนกลับไปบ้านนอกไปเที่ยวปีใหม่ก็กลับมาคึกคักคือเก่า เอาอะไร อะไร ปลาบ่ เราได้ปลามาอีกเหรอ ปลา ปลาตัวใหญ่เลยบัดนี้ ปลาช่อน ไก่ กลับมาคึกคักคือเก่าพี่น้อง ตลาดลาวบางบอน อาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 แมงดา แมงดา เทา เทาพี่น้อง เทา
เทาบ้านเฮา
เทาบ้านเฮา ผักกะเดา อาหารบ้านเฮาพี่น้อง กบ กะปู หอย อาหารบ้านเฮาพี่น้อง หนังควาย
ขอหาเขากันว่า
มายามใดก็คึกคักยามนั้นพี่น้อง เพราะว่ามนต์บ้านนาก็อยู่ ที่บางบอนนี่แหละก็เลยมาถ่าย ทุกอาทิตย์พี่น้องเอ้ย อาทิตย์ใดว่าสิบ่มาถ่ายก็มาคือเก่า พี่น้อง FC ก็จะพาเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาซื้อกับข้าว เขาก็เดินมาถ่ายคลิปพร้อมพี่น้อง บรรยากาศ ที่ตลาดลาวบางบอนพี่น้อง คึกคักคือเก่ามาตะ คึกคักคือเก่าในหนู ปลา
600ค่ะ เนื้ออ่อน
นางปลาเนื้ออ่อน บรรยากาศคึกคักคือเก่าพี่น้องเอ้ย คึกคักคือเก่าพี่น้อง ตลาดลาววันอาทิตย์ มายามใดก็คึกคักคนเยอะมาก มาพบกันที่นี่ทีเดียวตลาดลาววันอาทิตย์ ตลาดบางบอน ยังชื่อปลาป่ะทีเฮ้ย ปลาอะไร ปลาดุกบ่
เอาตัวเนี้ยออกเลย
ก็อยู่เมื่อไว้ปีอยู่เบิ่งในปลาเนี่ยเป็นตัวใหญ่
อ๋อเพิ่นกำลังมาได้นี่ทิศแรกเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
200ก่อนค่ะอีก70 บาทแป๊บ
ให้เพิ่นขาให้
ขาแล้ว ให้เพิ่นขารถ
โลเท่าไหร่ก่อน โลหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สินซิตี้
ครับอันนี้เป็น FC เลยนี่เนาะ FC แล้ว
จะทำนับปังนะจ๊ะ
สามารถตลาดอีสานหรือว่าตลาดลาวเนี่ยผ่านบ่ได้แล้วพี่น้อง ฮะ อ๋อคนเยอะพี่น้อง หลังปีใหม่เป็นอาทิตย์ที่2พี่น้องอาทิตย์ที่11มกราคมพี่น้องอ๋อ คนเยอะมาก เยอะมาก มาแวะมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมา
มาแล้วเสียงเจ้าเจ้ามาถามเขา น้องออกน้องพ่อมีเบิดนะจ๊ะแม่ใส่ถุงมาแม่ยายใส่ถุงให้ลูก
มาพี่น้องมามามา
กาฬสินธุ์ซิตี้
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยคนเยอะหมดเลย เยอะมาก คนกระติดคนกระติด คนติดไปไม่ได้ ปลา อาหารบ้านเฮาพี่น้อง จะเป็นข้าวหลาม
ถุงจังบาทล่ะ
ข้าวหลามข้าวหลาม
นี่อย่างเป็ด
คนเยอะคนเยอะ
ให้เจ้าเท่าไหร่ก็
กลับมาคึกคักคือเก่าพี่น้อง
ตัวก็ทอกันพี่มันก็ต้อง ตัวใหญ่ทั้งขายสอง
ซื้ออะไรจ๊ะชุ โอ้ฝั่งนั้นมีเสียงเพลงอีกมีหมอลำอีก เอาอย่างบ่
หมอลำ
มีฮอดหมอลำอยากได้เห็ดบ่ เอาไหมเห็ดงามแท้ มาแกง อันนั้นเป็นมะกบก ชื่ออะไรจะนะชื่อกุ้งนี่บอกคนชื่อเอาไหม บรรยากาศคึกคักคึกคักคือเก่า อะไรนี่เขียดแห้งบ่ เขียดแห้ง มัดเท่าไหร่ แม่ค้ามัดเท่าไหร่นี่ มัดละ20 มัดละ20เอาบ่
9 ขีดจักบาท ราคาไว้อยู่9 ขีด 153 150
เอาไม่เห็ดเลย
เฮ็ดขีดจักบาทจอน
25ซ้ำกัน
แถมหัวจีไข่น้ำเอาแถมขึ้นมา
ผักนอกผักนอก พ่อค้าก็กำลังมีเวลากินข้าวเนาะ ครับ เออ
ห่านบ่ยาวคือกับมือวะ
ห้านบ่ยาวแต่ก่อนยาวไปฮอดพุ่นย้ายอันนั้นเพิ่นก็กำลังมาเลยย้ายละมาล่ะ แต่ว่าคึกคักคือเก่าเลยเด้ตลาดเฮาก็ได้ แล้วชูชื่อหยังแน่ ชื่อเห็ด นี่มันเนาะเนี่ยเนาะ
มันหนึ่งเลยได้จ้ะ
มันยังก็ชื่อมันน่ะ
มันพร้าวค่ะ
มันพร้าว
แม่น
ห่วย บ่เคยได้กินจักเทื่อ
กินแล้วก็พร้าว
เออกินแล้วก็พร้าวไปเนาะ
จ้า
<laughs> ไปก่อนเด้อไปค่าเด้อ ครับขอบคุณครับ
ไม่ไปเฮ็ดโกย แล้วก็ให้ข้าวให้สั่ง
กินแล้วแล้วก็พร้าวเนาะมันพร้าวเนาะ
ถามได้เลือกได้จ้าเอาอะไรดีจ้า
ไปทางไหนเดี๋ยวโช เดินต่อ นี่ขายปลา ปูเฮ้ยปูใช่มันแทน ปูดองเนาะ ปูสดปูดอง โอ้คือคักคือเก่าพี่น้องตลาด ลาวบางบอน ถ้าพี่น้องคนลาวมาเดินกะ ถ้าเห็นคลิปเห็นหยังก็ทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่งคอมเมนต์เข้ามาแสดง เข้ามาความคิดความเห็นเข้ามา <laughs>
เจ๊เลยจ้าขีดละ30 บาทจ้า
กุ้งโอ้กุ้ง
อยากค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งเต้นกุ้งสดๆ
เนี่ยมันตายก็นี่
กุ้งโอ้กุ้งก็ขายดีเลย
เมือง50 บาท
50 บาท
ของให้ยายทำไม
ซื้อให้ไอ้นุ้ยนะ
เอาไหมเราจะเอาบ่
เอา
แมงดาแมงดา แมงดา เอายับมาพี่ยับมาพี่ก็จะสิซื้อกุ้งอ่ะ ยับมาพี่ คึกคักคือเก่าพี่น้อง
เลือกให้อยู่บ่ หรือบ่
ตักได้ได้เดินแถมให้
จับใส่รถ จับใส่รถ
เลือกพร้อมจับพร้อมได้
จับได้จับได้
ตักเลยดีกว่าป่ะ
เออจักมันซ่ามันซ่า
ไว้ได้บ่
ฮะ
ผากไว้น้ำ
ฝากได้นี่ได้นี่
เออฝากไว้
เพราะว่าคอยไปแล้วไปหิวนะ
เอาเจ้าทวนเอง
เอา3 โล ตักใส่
โอเคได้ ดังแล้ว
เพราะว่าชื่อให้ FC อยู่พูนบางนาพุ่น ก็เจ้าอันให้ชื่อให้
ได้จ้าตามสบายได้
ชื่อหอยมาฝากแน่เขาอ่ะ
จักบาทน่ะ
อาหารกินบ้านเฮา
คือ10 บาท ทางบ้านบ้านอีสานกระสินธุ์ค่ะ ได้มาหอยเปล่ามาได้นะ
อาหารบ้านเฮาวัดเลยแหละพี่น้องเอ้ย
หอยนะ
คักแท้
ไม่
ปลา
หอยน้ำตัวลายๆน่ะหอยเชอรี่ปาก
โอ้เท่าก็มีนี่
แม่
เท่าเท่า ยายชูกำลังซื้อหอย หอยหอยหอย บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกหอยเชอรี่หอยหน้าแหละหอยขี้กระต่าย
หอยเชอรี่จะเปลือกบางๆ ไม่ลายหอยเชอรี่น่ะ
เออ
เปลือกบางๆหนายิ่ง
เอาโลหนึ่งมาแกง หอย ตลาดลาวบางบอน ไป
กันยางมาใน50
ฮะ
บาท
เงินทอน
รอเงินทอน
นี่เลยอยากได้
หอยครับโล50 บาทครับไม่เลยจ้ะ เดี๋ยวหมดเลย
ไป เดินต่อ เดินต่อเดินต่อ วายได้เฮ้ยวาย
ไว้ค่ะไว้
เด้วาย
บาทค่ะ
ปลา ปลา ตะปา ปลาตอง ว่ายังบักเดือบ่ บ่แม่นเนาะ ปลาตองปลาตอง บ่ค่อยเห็นบักเดือเนาะเฮ้ยเนาะ เนาะ บ่เห็นบักเดือเนาะ บ่
ค่ะมันได้มา
เลือกได้ชิมได้
บอกให้แล้ว50 บาท
ย่างกายมากกับรูปๆกินโลดบักกะทันปลอดสารพิษ บักกะทันบ้านเฮาไหม
จ้า10 บาทจ้าผักบ้านๆเขา10 บาทค่ะ เอาหอมบอกค่ะ
คือคักคือเก่า
จ้า
อีหยังออมใส่กับปู
กำละ สองโอเคค่ะ
เอ้า ว่าแม่นผู้ใดมาขวักหลังกัน
ผมบอก
เจ้าได้หยังแน่เลย
โอ้ก็ได้หลายอย่างแล้วบักสมเขียวหวาน
เออ
จ้าจ้า
มีแต่คนบ้านเฮา
กำนึง
เอาแล้ว
แต่กันวุ่นวุ่นพี่น้องเอ้ย
อีบักม่วงแล้ว
เออโห
แม่นผัก
คือคักแท้ๆ มาที่นี่ทีเดียวพี่น้อง ตลาดวันอาทิตย์ พอหรือยังหอยเจ้าหน่อยยาย ตอนนี้ก็เราออกจากตลาดลาวเลยพี่น้อง คนก็เยอะ ผักสะเดาไหนผักสะเดา อ๋อ ไปไปไป อ๋อตะผักกระเดา
เดี๋ยวรองเท้ามันหลุด
ผักกระเดางามแท้ๆ ถามเพิ่นบ่ แม่ค้าจักบาทเด็กผักสะเดาสะเดา
10 บาทจ้า
กำละ10 บาทโอ้ยพอกินคักกันเลย เป็นดอกงามเลย ตอนนี้ก็เดินออกจากตลาด ลาวแล้วพี่น้อง โอ้นี่ก็เป็นคล้ายๆปลาแดกปลาล่า